เมื่อกี้เราพูด <laughs> อ่ะแล้วเราพูดเรื่อง
แล้ว ชัตเตอร์
shutter speed shutter speed โอเค สวัสดีครับ ผมจินอะตอมนะครับ แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมต้องตั้ง shutter speed คูณ สอง ของ frame rate ตลอดด้วยอะครับอปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยังครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์ให้ดูกันดีกว่าว่าทำไมต้องตั้งคูณ สอง ของ frame rate ตลอดเวลาเลยไอ้ shutter speed เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนที่เริ่มถ่ายวิดีโอเนี่ยคงจะเคยได้ยินคำว่า เฮ้ย จะตั้ง shutter speed เนี่ยจะต้องตั้งให้มันคูณ สอง frame rate ตลอดเวลา ถ้าสมมุติว่า frame rate ยี่สิบห้า ตั้งเป็น
ห้าสิบ
อ่ะถ้าถ้า frame rate เป็น ห้าสิบ
ร้อย
เอออ่ะนะครับ ถ้าสมมุติว่าตั้ง frame rate ยี่สิบห้า ตั้ง shutter speed ห้าสิบ ถ้าตั้งเอ่อ frame rate ห้าสิบ ตั้ง shutter speed ที่ ร้อยทำไมต้องตั้งคูณ สอง ตลอดเวลาด้วยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมายกตัวอย่างให้นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องรู้เลยคือเรื่องของ motion blur นะครับผม ทุกครั้งที่เราเอามือขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ หมุนอย่างเงี้ย มันจะต้องมี ความเบลออยู่แล้วใช่ไหมครับ เวลาที่เราทำอย่างเงี้ยตาเรายังมองมันเป็นเบลอๆเลยทีเนี้ยเวลาที่เราตั้งชัตเตอร์กล้องเนี่ยมันก็จะมีจุดเรียกว่า sweet spot อยู่ครับที่ว่ามันจะเบลอได้ดูใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งไอจุด sweet spot ตรงนั้นนะก็คือจุดที่เรียกว่าคูณสอง frame rate นั่นเองนะครับ ทีเนี้ยถ้าไม่เชื่อเดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์ให้ดูนะครับว่าถ้าสมมติผมตั้ง shutter speed คูณสองเนี่ยมันจะเป็นยังไงไปดูที่ insert ได้เลยนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเราตั้งที่น้อยกว่า คูณสองเนี่ยมันจะเป็นยังไง หรือถ้าเราตั้งที่มันมากกว่าคูณสองไปเลยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ จะเห็นเลยใช่ไหมครับว่า motion ที่เราได้หรือว่าไอตัวเบลออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลย พอมันน้อยกว่ากลายเป็นหนังจีนเฉยเลย พอมันเยอะกว่ากลายเป็นแบบเฮ้ยเหมือนพวกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเกม เอฟ พี เอส ใช่ปะไอเกมยิงปืนอะไรอย่างงี้เฉยเลย เพราะงั้นเวลาที่เราอยากถ่ายวิดีโอทำหนังเนี่ยที่จริงเราควรเริ่มจากไอตัวคูณสองก่อนครับ ที่จริงก็เป็นค่า fix เลยแหละ <laughs> ไม่ค่อยอยากให้เปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ อยากให้เป็นค่า fix ไว้เลย แต่ถ้าจำเป็นต้องเปลี่ยนจริงๆ ก็อยากจะให้เป็นเป็นสัดส่วนตัวเลขของมันนะครับ อย่างเช่น ยี่สิบห้า เพิ่มเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เพิ่มมาเป็น สองร้อย สองร้อย เพิ่มเป็น สี่ร้อย สี่ร้อย เป็น แปดร้อย แปดร้อย เป็นอะไรล่ะ พันหกร้อย อะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเริ่มต้นก็อยากจะให้เป็นคูณ สอง ของ frame rate นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นตัวอย่างแล้วเข้าใจกันแล้วนะว่าทำไมเราต้องตั้งคูณ สอง นั่นเองนะครับ เพราะงั้นถ้าชอบแล้วก็อยากได้ความรู้เกี่ยวกับกล้องนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ยอดแชร์น้อยมากเลย ยอด sub น้อยมากเลยกดให้หน่อยนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ
อ่าปูนพร้อมหล่อสุดกอล์ฟพร้อมยังนะ
จะให้พูดอีกรอบอ่ะ
อีกรอบอีกรอบ
ปูนพร้อมกอดสุดหล่อพร้อมยังเดี๋ยวเจอกันนะครับ เหี้ยอะไรวะเนี่ย